เลยตามัน บอ เรามาเล่นสไลเดอร์โอ้ย หมวดเอา จะลอง8 ล้านวิว จบเขียดกันนะ ลายได้เขียดอยู่บ่ มา สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมา หากระปู จะกบจะเขียดนะคะ มาทางนี้ ดอกดินที่เราเคยมาเก็บ ใหญ่สุดเป็นแบบนี้เนาะเมื่อนะ ไปเจอกันในคลอง ชอบนะ เราเหมาะกับการ จกกระปู นี่ มาแก มา ตรงนี้นะ จะโดนหลอกไหม กระปูยังตัวเฮาเนาะนับภาษาอย่างกับคน
อันนี้หูอย่างนั้น
ใส่ ใส่
นี่
แน่นอนนี่ มาแก
หอดยัง
สองหู ขยันถึกเจ้าอ่ะ เปื้อนเลยค่ะ
คักอยู่ว่าเสียมนี่
ในการยุทธขุดแบบนี้ จะไปขุดใน
ดินแก่น
บ่ได้
มีน้ำบ่
มีงูอลาสก้า
ไว้
มาอ่อนแล้ว แต่คอยเบิ่งทรงแล้วเขาเสียว ถุงเท้าโอ้ยเกือบบูทัดถิ่มโบย เมื่อยเลยนี่ นี่มา จกปูนี่นะมันได้กิน
นี่นะ
นี่ บ่ได้ยาก เสียว โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเขียดหน่อยน้ำ
เขียด เขียดอีโม่ เอา เป็นอาหารของปู หม่วงขนาดไว้เสียมลาวนี่ โอ้ยโบยเบิ่งท่าทางแล้ว
ลึกบ่ เป็นไง มึงก็มีน้ำมันหักเอาหักเอาเลย
ยามได้ละแกมันคนละยาม เอา ลูกหากันเลย งงแฮง
ไก่ยัง
ค่อยท่อพอ มันมาเด้อจะทา เฮ็ดกบ บ้าไม่ท้อ ฮอดเพิ่นอยู่ว่านี่ แม่นหมดพลังงานก่อนเด้
ไหม
ยับมา
ได้เหรอ เครียด ว้าว
นี่ แหกมาน เพิ่นเต้นก็เต้นบ่เร็วปานใดเพราะว่าเพิ่นหนาว เราจังคือคนนี่แหละ กบไปบุ
จำศีล
เมฆเพิ่นมานี่ก็ตบปุ๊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 บเลยนะ
ตบหูมันเลยเนาะ
รู้หูเลย ตกใจหมด อันนี้
นี่นี่ดิ นี่ดิ
นี่มันอยู่ตรงนี้ อันที่สอง เดี๋ยวเสียกระปูออกเดี๋ยวมันกินกันเนาะ รุ่นนำเนาะบ่เนาะ ปานแง่หอย แง่หอยนี่ก็รุ่นคือกัน ทุกคน ที่สาม ครัวเอาด้วยเมื่อกี้นี่ แล้วก็
เราถือ
เบิ่งใส่กันเด้อ ตอนนี้ค่อยบ่ค่อยทัน สายตามัน บ่ อันนี้มาเบิ่งบ้างเพื่อน
ก็จะเป็นแบบนี้
เบาเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ไปซะ นี่คือ เขียดเบ้า โอ้ตัวนี้ใหญ่ นี่เบ้าของเพื่อน ไป สีแล้ว
ได้อยู่
หมาอยู่เลยเนาะแหวกด้วยความแบบ โอ้ได้ขวดเลย มันหนาวแล้วมันเลยไปซ่ามันฉันค่อยแล้วค่อยคุบบ่เคยทัน
บ่ทันเร็ว
ตอนนี้เหลือกบโบ โบ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอย่าเพิ่ง
โบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น ล่าสุดโอ้
ไปแล้ว
นี่จ้ะ รอยมันเราไม่ทัน เอาไหม หนาวขนาด ปะไว้นี่บอกว่า
แม่นบ่เนี่ย
กบ กบกบกบ
กระปู
กระปูบ่ บ่ปลอบใจบ่ บ่มีเนาะ โอ้ เดี๋ยวมาเอาเถาะไก่อยู่บนนี้ มันตัง โอ้ย ค่อยหนาวแห้งเลยอะ ถึงแล้ว เห็นไหม มา โอ้ตรงนี้ไม่ค่อยหนาว
ยังโดดกับสิคุบเบิด
อีดีนิกเนาะ
เฮ้ย
ล่าสุด แต่ว่าขุด เนี่ยมันง่ายกว่าจกอยู่ได้เนาะ ที่เราไปอะนะ
ง่ายกว่าอยู่
แต่ว่า
ทัน
มันบ่ค่อยทัน มาเจอ หลุม นี่ค่ะ หลุมอย่างนี้มีอยู่สองอย่างสามอย่างเอา
เนี่ย
บงงูกับเอียนเอียนกับกระปู
ว่าย แม่นบ่เนาะ ว่ามันสิเจออย่างแรกบ่
ถึงแล้ว
ว่ายกระปู
นี่ หอบหรือยัง เอาเลยนี่ เอาเนาะมันก็เป็นเขียดแมันบ่ เอานะฮะ มาแบบนี้ ลูกมันมาแล้วดิจ้ะ อย่างโบ อย่างนี้เบาอย่างนี้ คือเอา คือทุกคน มันคือจะแปลว่าไม่มีอ่ะ ว้าย ขอโทษ มันจัง เพิ่นบ่ไปเลย คอยกระจังเฮ้ยโบอย่างนี้ นี่เอียนนี่จ้ะโบแบบนี้
เฮ้ย นั่นแหละ
ใช่
คือหู
พวกแมนเอียนก็คือเขียดโอ้ยวาย เห็นแล้ว
เห็นแต่โดดอันเด้มันแลบลิ้นอยู่จะเห็น
หมดพอดีเพื่อเพิ่นสิมา ดินได้หมดได้ ว่าแม่ได้กบหมดได้ จะลุยบ่เฮาอีกลงสู่โต ใส่กบ ไปหมด เขียดกบยังบ่เห็น กบมันต้องขุด ลงกว่าเก่าบะ กระปูยังบ่เอายังมีแหงขุดเขียดอยู่เอาไว้ทีหลัง ฮะ นี่ จะไปใส่ระบุ กระบู จากรูนี้ รูสวย โดนลุนขนาด หัวแบบเร็ว
มักจุกหูเดี๋ยวมันแรบแรบแรบออกมาเลย
บ่มีว่ะโบ ถือหูตัว ซูมมาเลยจ้า ถือแต่กระปูตัวแท้ โบ
โอ้ยออกหมดแล้วบ่
อย่าว่าสหันนะไก
มีจักตัวฮะ
สาม
สาม
นี่ค่ะ ครับ
มา
เอาอีก ใส่ เขียด ก็เขาก็เปิดกว่าหมูแท้ดูชีวิตขนาด อย่างน้อยคือเราข้ามมาเนาะโบเนาะ ตัวแรกในฝั่งนี้ เมื่อกี้นี่มันเสื่องขนาดเลย ปากเนาะโบ ว่าเนาะบัตรละ40 บาทเนาะ เดี๋ยวค่อยไปหาเด้อนั่นแหละ งูน้อย
ถ้าปลาที่ยามหนาวมันบ่มีไผลง
อิหยังบ่ เขียดขายาวนี่ล่ะ
ก็เห็นหัวแล้ว
โอ้ย เอาน้องล้างน้ำก่อนนะโอ้ยฝั่งนี้คืออยู่เลยเนาะแป๊บเดียวสองตัวก็ ไปต่อ กบเด้อบัดนี้โบ เตรียมโต๊ะแล้ววะอย่าเพิ่งเอาออกเด้อ ตรงนี้แหละ ถ้าว่าเห็นเขียดเนี่ยก็มีกำลังใจโบ งูหรือหยังหรือป่า
แม่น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 
เขียดบ่ใกล้ๆใกล้ๆ เขียดหรือหยัง
เราวะ เครียดเราอะ
โอ้โทษ น้องจังปาดน้องยิมนาสติก บอ
จัง
เราหนาว
เอามันขนาดนั้นเลยฮะ
โอ้ น้องหนาว
บ่ติ่งเลยอะ
กำลังใจโบ เขียนมันกบนี่มันต้องลงลึกกว่าเก่าบ่ฮะ องศาสำใดโบลูกเซียนนี่นะบอกดู
หูได้
โอ้บ่นี่
เด้เห็นบ่
อิหยังโบ เขาก็บ่ธรรมดาเด้นี่แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ โอ้ยเปื่อนก็อย่ามันม่วน เอาปูก่อนนะ
โอ้ยเพื่อนเป็นเพื่อน รักมือ แห้งแล้วล่ะ
มันก็ลี่สลายขนาดเดือกระปูก็ได้ ปูจ้ะ
เออเป็นไม้เอาเลย
โอ้โห เมื่อกี้เห็นมันขึ้นอยู่ถึงนี่ ขุดปุ๊บ ลงปั๊บ เดี๋ยวเราขึ้นมา ให้เราตายใจก่อนนะ นี่ค่ะเอาตัวไม้
มาม่าบ่
คนสอนบ่ได้เลอะซ้ำคนขุด
ปัญหาของคุณจะว่า
น้าไอ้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 
นี่ค่ะ มาแต่ไส
บลู
ใหญ่เลย กำลังใจ อยากให้เบิ่งแต่บ่ได้เด็ดขามาเบิ่งนะ
เกือบบ่ทัน
สิไปบ่ หลายอยู่เด้อล่ะเนาะ
อืม
แป๊บเดียวเนอะ
เอาลงแล้วบ่เมื่อกี้นี่
ลงแล้ว มันอยู่ไส
บ่แม่นนะเอาลงแล้ว